ชุดโปรโมชั่นขอบ สิบหก พร้อมยางสำหรับชาวสายลุยเต็มขั้นครับผม ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยคุ้มค่าสุดๆนะครับกับค่าตัวล้อยาง สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ได้ล้อแท้ตัวท็อปเลยครับจากค่าย Cosmic ครับ COSMIS King Devil ขอบ สิบหก เป็นล้อรีดเบาด้วยฮะ จับคู่สุดยอดยางสายลุยรุ่นใหม่เลยครับ COSMIS Raptor RT ขนาด สองห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ โอ้โห ดอกยางแก้มยางสวยๆแบบนี้เอาไปลุยป่าได้อย่างจริงจังเลยนะครับ ใส่ Ford Ranger เอฟ ซี สระบุรีด้านหลังครับ พร้อมแล้วพาไปชม นี่เลยครับผม โอ้โห รถตัวสูงเดิมๆนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยกับสเต็ปนี้นะครับ พาไปชมอีกหนึ่งครั้งครับผมกับล้อแท้ตัวท็อปของค่ายนะครับ COSMIS King Devil ขอบ สิบหก ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา ซี เอ็น ซี ข้างก้านนะครับ ย้ำว่าตัวนี้เป็นล้อเบาด้วยนะครับ ออฟเซ็ตสวยๆ ประกบคู่ยาง COSMIS Raptor RT นะครับ โอ้โห แก้มยางโหดมาก ดอกยางสวยๆครับผมนะครับ รถตัวสูงเดิมๆ ใส่ได้ทุกรุ่นไม่ต้องยกอะไรทั้งสิ้นนะครับ จบหล่อแบบนี้เลย ยังครับ ยังไม่จบสำหรับคลิปนี้ ลูกค้าบอก โอ้โห ใส่มาแล้วสวยติดใจครับผม เพราะนั้นจัดไปอีกหนึ่งชุดครับผมกับยางลุยรุ่นใหม่ครับ COSMIS Raptor RT ขอบ สิบหก ยกกลับไป สี่ เส้น เราก็ให้ราคาพิเศษไปเลย โอ้โห สุดยอดครับ ยางตัวใหม่ใส่แล้วหล่อกว่าใครอย่างแน่นอน ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับผม